เกม Ragdoll Battle Simulator อยู่กับผม Vintnt นะฮะ วันนี้ตามที่คนเห็นเราจะมาเล่นไอ้บักรถขนดินกันนะฮะเริ่มจากตัวแรกมาเลย เดี๋ยวมันโอ้จงแม่งเลยโอ้กูระเบิด โอ้แม่งวิชา แม่งเก่งไปละตกตายตายไม่ตายกูมีพลังเหนือมนุษย์ต่อยมั่มเลย ทำไม นี่โคตรเก่งเลยนะครับ มาผมว่าตัวต่อมามันต้องเอาปากกระทิงซะแล้ว ชนมาไม่เป็นไรโอ้โห หลับในเลยวัวกระทิงบอกแม่งเลยกูหลับเลยเมื่อกี้เห็นไหมมันหลับในเลย ก็ยังไงก็ชนะอยู่ดีเอาละครับตัวต่อไปกันเลย เอาละครับตัวต่อมามันต้องมาเจอกับบักโวแมนนี่ฉันคือตัวตลก อยู่พาผมว่ามันไม่น่าจะรอดนะผมแค่มาดูว่ารถแรงแค่ไหนโหแรงเอาเรื่อง สลบเลย สงสัยรถแรงเกิน เพื่อนกูตายโหงเลยรถอย่างแรงเลยบักลิบอีแรงไป มาตัวต่อมาผมคิดว่าน่าจะให้มันเป็น ปืนไงล่ะช็อตกันยิงมันสลบเลยชิบหายระยะไกลซะด้วย ตายกูว่าตาย ถึงคนขับจะตายแล้วรถมันก็ยังไปได้อยู่ดีอ่ะโอ้โหโหดชิบหาย เพราะว่าระยะไกลอาจจะแพ้ทุกตัวเลยมั้งมาบาซูก้าแมนชนะแน่ผมว่า ชนะชนะชนะ เฮ้ยไม่โดนตาย คือมันโหดจริงๆว่ะ เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้เอาไว้ท้ายคลิปนะครับทุกคน ว่ามันต้องเอาบักปืน เฮ้ยเอาสองตัวมันไม่มีสิทธิ์ชนะอยู่แล้วมันตัวมันกากไง ปืนไฟไม่ค่อยโหด โอ้โหแม่งโหดเกิน โอ้โห โหดเกินไปไหมครับพี่ โอ้โห ยังโหด ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันต้องเจอกับ บักเล็กแมน ต้องเอาตัวระยะใกล้กันบ้างแหละเอา อ่ะคนยังไม่ตายกูยังไม่ตายเว้ยเมาเกาเฉยเมา ต่อยเมา ช่วย ผมตัดไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ เฮ้ตัวต่อไปที่มีโอกาสชนะที่สุดคือบักวิสาท ปูปีเราพวกเราโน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  ชิบหายมันกำลังง้างทำไงทันไหม โอ้โห ผมว่าบักวิสาทมีสิทธิ์ชนะแล้วนะผมขอบังคับบัก แต่รถไวเกินคือแบบแรงเกินไปอะรถ มันเก่งกับพวกระยะไกลจริงๆอะ ใช่ใช่ใช่ มาไหนไหนผมขอลองหน่อย ปึ๊บถ้าโดนแตกถ้าโดนแตก แต่ถ้าให้บอทเล่นอ่ะมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไงบอท มันมีตัวละครมันมีระยะของมันเองแต่ถ้าผมบังคับเลย โคตรกะ เฮ้อะไร อะไรอะไรไม่เล่นมาเล่นกับสองคู่หู ไอคลิปที่แล้วผมเอาผิด ผมเอาธนูลูกโป่งทั้งนั้นแตกหนึ่งตัวที่สอง ต่อยต่อยต่อย ต่อย โอ้โหแพ้เอาอีกครั้งบักรถขอบอกว่าขอเอาอีกครั้ง มันต้องใช้กี่รถถึงจะตายอะผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคตัดไปเลย ตัวพอมาคินนิ่งแมน ผมไม่ยอมบอกโว้ยมาแล้วตอนนี้ปีน้องต่อ ตาย ตึกเกินครับพี่ ถือว่าถึกเชดเลยเรายังไม่ได้ลองเผานี้กันเลยเอาปืนใหญ่คนก่อน ฮิวแมน อะไรวะ แคนนอน โอ้โหแตกใช่ไหมใช่ไหมแบบอ่านชื่อถูกไหม อ่านชื่อผมมีปัญหากับอ่านชื่อตัวอังกฤษมากเลยผมขอไป มาต่อไปแคนนอนแมน นี่คือปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มาจากรัสเซียโดยตรงเลยไม่ใช่อันนี้ผมมั่วแล้วครับผมไม่รู้เหมือนกันพูดไปมั่วๆบอกเลยข้างในปืนใหญ่ยิงนัดเดียวไม่มีใครเคยรอด ขี้หมูมันยักษ์ยิงยังไม่ตายเลยมาแต่ช่างมันต้องยิงสองที ตายไปปีนาโป โอ้โหเก่งใช้ได้ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่อาจชนะได้เพราะเป็น ปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่มันพูดอะไรเยอะมาตัวต่อไปกันเลยนะครับข้าคือคาวบอย มา บอกเลยอะ เฮ้ยไม่ตาย ผมบอกอะไรเลยนะระยะไกลโอกาสยากไอ้พวกมีปืนอะ ไม่ใช่ปืนใหญ่นะพวก แบบมันยิงคนอะมันจะยิงคนอะ แต่ถ้าพวกเป็นระเบิดนี่มีโอกาสชนะพอเวลายิงคนตายแล้วรถมันก็จะไปเลยอะ เป็นตัวที่โกงอะเพราะว่า วอลแมนเอาแล้วใช่ไหมมันต้องเอาเลย พี่ยักษ์เราถึกไหม โอ้โหกระจกเราพวกแก อะไรอะไร พวกเรามันติดบั๊ก ติดบั๊กมัน ตัดไปตัวต่อไปกันเลยนะครับเฮ้ยแกนะเมื่อกี้ฉันเอาลูกน้องมาตั้งมา1-1กับฉันซึ่งให้ออกมาเจอหัวหน้า ล้มเลยหัวหน้าบอกกูล้ม ตาย หัวหน้าเล่นคนเดียวไม่ได้แม่งโหดเกินไอตัวนี้แม่งโหดเกิน โหแม่งโหดที่สุดแล้วเท่าที่ผมเล่นมานะ แต่ไม้กระบองชนะพวกนี้ได้ไงวะ ไอ้แก๊งสามแก๊งไม้กระบองอ่ะนั่นแหละมาตัวต่อไปกันเลยนะมาแล้วเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพี่ล็อกแมนไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ช่างมันช่างมัน ยิงแม่งเลยอ่ะ ตาย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครับทุกคนมันต้องร่วมมือกันเว้ย ระหว่างประทัด อาเชอร์มาร่วมมือกันจะชนะหรือไม่ จอตู้ เฮ้ย โอ้เหลือพี่ล็อกแมน โอ้ย ถ้าผมลด ตัวไปตัวหนึ่งเหลือแค่2ตัวดูดิจะเก็บอยู่ไหม ผมคิดว่าไม่อยู่ เฮ้ยติดรถ ชิบหาย เป็นไร แต่ก็ช่างมัน ตัวต่อมาผมคิดว่า บักโลไบเบเนียมสามารถหยุด รถขนดินได้ วันแม่ง หยุดไม่ได้แม่ง โลไบเบเนียมโลไบเบเนียมแม่งกันไอ้ปืนใจได้แต่กันรถไม่ได้ช่างมันก็มันแพ้ตัวระยะไกลนะครับทุกคน ตัวต่อมาผมเชื่อว่ามีโอกาสมาก ชีพแมนไม่ใช่ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเป็นตัวโล่ไม้ ที่กันปืนได้กูไม่รู้กันได้ทำตีอะไร นั่นแหละกูไม่รู้เหมือนกันว่ากันได้ไงแม่ง โล่ไม้โตดีมาแล้วพี่เลโบ พวกเราเฮ้ยมึงอย่าชนเพื่อน สรุปมึง แม่งอันนี้ยังเหลือขนดินอยู่เลยนี่ โอ้โหแม่งกากเกิน โหกากเกินไปละไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันต้องเจอ สองคู่หูโล่ ถ้าเก็บมันไม่อยู่อ่ะฉันจะเป็นคนจัดการเองมาครับทุกคน ว่าสามคู่หูที่มีโล่ในเผ่าอัศวินชนแตก สีมองเท่งไปแล้วตอนนี้ กำลังลุมต่อยกับโล่อยู่ เฮ้ยชิบหาย แม่ง เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับ บักอัศวินมันจัดการเพื่อนไปแล้วมันจะหันมาฟาดไล่นี่ต่อย อัศวินตายเลยแม่งกูตายเลย ฉันชนะโว้ย ชนะ โอ้โหมันเก่งเกินแม่งสามบักสามโลนี่ยังไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวมันต้องมีอีกว่าบักสองคู่หูธนู คุณคิดว่าจะจัดการได้ไหม เอาปักหอกเลย มาดิ มันต้องตายแหละ แม่งหอกแรงมาก เออ หอกยังไม่ตายเว้ย ต้องตายแหละคราวนี้ มันสู้คู่หูนี้ไม่ได้หรอก ตอนสุดท้ายของวันนี้ผมคิดว่าต้องเป็นบักธนูลูกโป่ง เออ ตัวรองสุดท้ายของวันนี้นะครับ บักธนูลูกโป่ง ต่อย มันต่อยไม่โดนเฮีย เออมันต่อยไม่โดน ผมว่าไม่ นึงผมเผลอรถไปคันนึง ผมคิดว่าอยากเพิ่มให้มันสัก5 คัน ผมไม่คิดว่ามันจะสู้ได้นะ มามึงปาไป เฮ้ยนะโบมาแล้วตอนนี้ พี่พระราชาด่านแบบนี้ พี่พระราชาได้เปรียบเฮ้ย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  ตาย แม่งโดนลุมเสียจ่อ มันติดรถไงโอ้โหตัวแก้ทางพระราชาเป็นหนึ่งวันหนึ่ง ผมว่าไม่ได้แล้วไม่ได้ พระราชาตอนนี้นะครับ พระราชากำลังเหวี่ยง เหวี่ยงไปแล้วตัวสุดท้ายวันนี้นะครับ โอ้โหติดรถ ผมว่าด่านนี้มันได้เปรียบพระราชาเกินไง ที่จริงไอตัวนี้แก้ทางพระราชาได้แล้วมันติดรถอ่ะ เออว่ะ ผมว่าไอตัวเนี้ยแก้ทางได้ มา ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็พระราชา มาดู แวนมา เฮียเดี๋ยว โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเพื่อความชัวร์ผมต้องเอามาอีกสักรอบ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าชนะนี่คือ ไอตัวนี้ชนะพระราชานะครับ เป็นตัวแรกที่ชนะเลย โอ้แม่งก็เก่งเกิน แล้วใครส่งข้อความมาวะตอนนี้ เออนั่นแหละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมก็ตื่นมาตอนเช้ามาทำเลยนะครับ เออผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ